มางาน วางพวง
เพื่อรำลึก
มาลารำลึกนะคะ
วันสันติภาพ
วันรำลึกวันสันติภาพนะคะ
จ้ะ
นายเกียรติสิริขันธ์พลูโตนะคะวีรบุรุษภูพานนะคะ
พิธี วันรำลึกนะครับสันติภาพวันที่ 16 สิงหาคม บ้านลาดกระเชอตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร บัดนี้พร้อมโดยประการทั้งปวงนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ มูลนิธิทานน้ำใจไทยสกลนะครับ สมาคมสตรีจังหวัดสกลนคร โดยนางสาวปวีณาว่านสุวรรณา ผู้แทนนายกสมาคมสตรีจังหวัดสกลนคร ขอเชิญหน่วยงาน